5, 4, 3, 2, 1.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาพารับเครดิตฟรีจากเว็บ Fun88 กันนะครับ เครดิตฟรี 300 บาทนะครับผม ก่อนอื่นเลย กดลิงก์ใต้ล่างคลิปผมมาแล้วจะเจอแบบนี้นะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม กดเข้ามา แล้วก็ลงทะเบียนครับ ทะเบียนตอนนี้ ก็ใส่ user นะครับ สมมุตินะครับเป็นชื่อนะครับผม อย่างนี้นะ เป็นชื่อสมมุตินะครับ นี่ S A R อะไรแบบนี้ครับ ประมาณนี้นะ อะไรแบบนี้ ก็มาลองกดได้ไหม อันนี้ไม่ได้นะ ก็เปลี่ยน นี่ก็มาลองกดใหม่ อันนี้โอเคแบบนี้นะครับผม แล้วต่อไปก็รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านเราก็ใส่ไปเลย นี่ก็เบอร์โทรศัพท์ ไม่ต้องใส่ศูนย์นะครับ สมมติอันนี้นะครับ เป็นเบอร์นี้นะ อย่างนี้เลย อย่างนี้ไปเลยนะครับ ไม่ต้องใส่ศูนย์นะครับผม โอเค แล้วก็อีเมล แล้วก็กรอกเลขพันธมิตรของผมนะครับ ที่ผมทิ้งไว้ใต้ล่างคลิป โอเค แล้วคราวนี้มันก็จะมาที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ พอเราเข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับผม เราก็ไปกดที่นี่เลยนะครับ ดูนะครับ ไปกดที่ตรงนี้เลย แล้วก็ประวัติของฉัน แล้วก็ยืนยันนะครับ ยืนยันบัญชี ยืนยันให้เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะ ขึ้นสีเขียว แล้วก็รอรับเครดิตฟรีนะครับ 300 บาท ย้ำนะครับ เป็นเครดิตฟรีนะครับ 300 บาทนะครับ เรามาดูโปรโมชั่นกันได้นะครับ ตรงนี้นะ ผมจะให้คุณดูโปรโมชั่นนะครับผม ทางเว็บก็จะมีแบบว่าโปรโมชั่นมากมายเลยนะครับ อันนี้นะครับ เราสามารถขอรับได้เลยนะครับผม แต่ที่สำคัญนะครับ นี่ครับ โปรโมชั่นนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่นะครับผม นี่นะ สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับสมาชิกใหม่นะครับผม เงินเดิมพันนะครับ จะเข้ามาประมาณ ในภายในเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ สามารถเล่นในโทรศัพท์ได้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเกมนะ นี่นะครับ มีหมดนะครับ กีฬาคาสิโนเกมหวยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม สวัสดีครับ